ตอนนี้มันมีมีปัญหาเนาะแต่ที่ บ่แม่นหน้าฝนก็บ่เป็นหยังเด้พี่ยาเนาะ
ครับ
สมัยตะกี้งามคักบ่ที่เราเห็นน่ะ เออที่มันงามคักแต่ว่าตอนนี้ที่มันมีปัญหาคือ ราแม่นบ่ราเกิดขึ้นราสีชมพูกับเพลี้ย เพลี้ยกินยอดมันเนี่ยแม่นบ่นี่ เราบ่เห็นดอกตัวเพลี้ยมันบ่คือเพลี้ยเพลี้ยบักพริกบักเขือเด้
ครับ
เพลี้ยขาวๆแม่นบ่ตัวนี้ เห็นบ่ นี่ลำต้นมันใหญ่แม่นแม่นบ่ล่ะ ปีหนึงเนี่ย ครบปีพอดีเนาะ
ครบปีพอดีครับ
ที่ที่ที่เราอันนั้นน่ะ แต่ว่าที่ผมเบิ่งแล้วมีปัญหาก็คือที่เราเราแก้บ่ได้คือ น้ำขังโคนมัน แต่กี้ก็บ่ขังดอกแต่ว่าหลังจากมันทรุดลงมาเรื่อยๆเนาะ มันทรุดลงมาน้ำน้ำมันจะขังโคน พอน้ำขังโคนแล้วมันเลยเฮ็ดให้ให้รากมัน เอ่อจมน้ำที่ผมผมเบิ่งนะผมสังเกตเบิ่ง นี่เพราะว่าตัวนี้มันจะสูงกว่าบัดนี้เราแก้ปัญหาโดย โดยการเนี่ย เนี่ย เปิดทางน้ำออกมาเลย ให้มันต่ำกว่า อาจจะเปิดทางใดทางหนึ่งก็ได้เขาอาจจะบ่ทันได้เปิดเบิดก็ได้ เพราะว่าต่อไปถ้ารากมันใหญ่ขึ้นเขาจังค่อยเอากบดินกบไปเรื่อยๆพี่ยา เพราะมันมันใหญ่ขึ้นมันก็จะค่อยนั่นแต่ว่ามื้อนี้ ขอเปิดน้ำออกออกจากจากนี้จักหน่อย
เวลาเรารดมันจะขังแม่นนะ
มันจะขัง ขอเปิดมานี่ เพราะนั้นให้ให้น้ำมันระบายให้ไว้ออกออกจากนี้ เพราะน้ำมันจะบ่ขังโคน บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเราเปิดเปิดอ่างสิ เพราะหลักๆก็คือน้ำขังโคน มันสุด ขนาดเราเฮ็ดเพื่อเราได้นี่เนาะ
แม่น
มันอาจจะเกิดจาก ดินเรามันทรุดโตล่ะหลักๆนี่เราเปิดเปิดมันสิ ยามนั้นเวลาที่ที่น้ำมามันก็จะ บ่ขังโคนมันก็จะไหลออกมา เปิดเบิ่งกันทางนี้มีหลักมาส่ำใด รากทุเรียนหรือรากหญ้ารากหญ้า ระบายสักหน่อย เพราะว่าถ้าเราแก้หม้องนี้แล้วมันมันก็แล้ว มันก็จะบ่มีปัญหาเรื่องเรื่องรากแช่น้ำ หน้าฝน ถ้าผู้เขาเจ้าปลูกกับพื้นเลยเนี่ยจั่งใดก็มีปัญหา แต่ขนาดนี้เรายกโคกมันมันยังสุด ค่อย เดี๋ยวออกจักหน่อยก่อนจั่งสิ จั่งสิเบิ่งรากว่ามันอยู่ระดับใด แก้แก้หม้องนี้ก่อนเรา สิไปเฮ็ด ทุกต้นเลยเนี่ยต้นนี้ เดี๋ยวผมสิฉีดน้ำเบิ่ง แข็งแรงเติบอยู่บ่เป็นหยังแต่ เปิดเบิ่งก่อน เนี่ยแต่สมมติว่าเราบ่เปิดหม้องนี้แม่นบ่ เวลาฝนตกมาหลายๆน้ำมันจะขัง บัดนี้เราพอฝนตกมาปึ๊บบัดนี้ต่อไป เราเปิดทางนี้มันก็จะไหลออกทางนี้มีทางออกได้ เราบ่เปิดเบิดก็ได้ แต่ว่าบัดนี้เช็กเบิ่งรากก่อนว่าระดับรากมันสิอยู่ส่ำใดเราก็ มันสิลงต่ำปานนั้นบ่ฮึ มันสิสุดบ่ เราอยากเบิ่ง
ยังทันได้เห็นน่ะนะ
บ่ทันได้เห็น แต่มันก็สิมีอะไรอยู่ข้างบน ตอนนั้นเราเราเคลียร์ตัวนี้ อันนี้มาแล้ว
ไม่คือ
มันอยู่ลึกปานนั้นตัวนี้ คือลึก
แสดงว่าทรุดลงแรง เพราะว่าเราตอนเราปลูกเราก็ปลูกอยู่สูงอยู่นะ
ปลูกสูงอยู่เดะล่ะเนาะ
แม่นครับ
มันคือทรุดลงทรุดลงคักแสดงว่าดินมันลง เดี๋ยวเราจะเช็กระดับได้ แสดงว่ามีเพลี้ยจักจั่นลงเนาะ เบิ่งยอดอ่อนมันหล่น
ขึ้นไปก็ว่าสิท่าว่ามื้อแลงสิท่าเพราะว่า
อืม
สิท่าพร้อมกันหลายก็อันนั้น
แม่น
แต่ว่าก็ดีขึ้น
ดีขึ้นหลาย
ดีขึ้นหลายอยู่ครับพัดจะใช้ตัวนี้ตัวเชื้อรามันดูเรื่อง
แต่กี้เรา
ที่เขา
บ่ทันได้รู้เนาะ
แม่นครับ
จับทางบ่ทันได้ถูก แนวเพลี้ยมันก็บ่เป็นโตให้เราได้เห็นเนาะ
แม่น
นอกจากเรามาเบิ่งอาการมันซื่อ
อันนี้ก็โอเคเพราะว่าเมื่อก่อนนี่ออกมามันสิเหี่ยวไปเลย
ๆเออ
ตัวนี้มันนั่นขึ้นมาอยู่
ตัวนี้ซื่นแล้วเนี่ย
ครับ
ผมก็เลยว่าสิมาเปิดรากซอยจั่งซี้นะ
ที่เขาใส่มาข้างเดียวนะ
เออ
ตัวทางนะ
อืม
ก็พ่นพ่นไปแล้วสองรอบ
อืม
ก็เลยสิบา
เนี่ย จั่งซี้ล่ะแปลงภูก็ได้ นี่ล่ะอาจารย์เราก็ได้ โอ้ไม้
ไม่มันสิดอก
ปักหลักกัน
ไม่หลัก
นี่ล่ะ สี่ได้ลากมันพี่ยา
ฮอดบ่
คุณ โอ้อย่าดึงได้อย่าดึง
อืมฮอดแล้ว
หอดแล้วห้องหูแล้ว เห็นแล้ว
ฮอดแล้ว
ลากมันยาวเติบ ลากยาว มันพยายามขึ้นมาเห็นบ่ ปึ๊บ เนี่ยเบิ่งระดับมันก็จะหูได้ระดับ ระดับรากมันรากมันมาก โอ้เดินไปไกลไปยาวแล้วพี่ยะ พี่เห็นบ่ ขยายออกไป
โอ้โอ้ไม่ยาว
ยาวแล้วแต่กี้มันก็เป็นพุ่มใหญ่แล้วเนาะเพียงแต่ว่าเพียไม่กินได้ซื่อ
แม่น ใบใบเก่าหล่นเดี๋ยวใบใหม่ก็โอเคแล้ว
เออใบไม้มันก็จะขึ้นนะเขาเห็นแล้วเนี่ยว่าเออ เพราะนั่นคือระดับมันที่เขาอยู่ใส่ซ้ำนี่มันก็มาซ้ำนี่เนี่ยรากมันก็โอเค เพราะนั้นเงามันก็จะอยู่หมองนี้แล้วก็ได้ได้เห็นรากมันเนี่ยประมาณนี้ รากมันก็น่าจะง่าย เขาหูแล้วในระดับ ยาว ราก นี่เห็นบ่พี่ยารากรากมันมันตาย
แม่นครับสู้
เออรากมันตาย แต่ว่ามันก็จะสามารถต่อต่อไปได้อยู่ รักษารากมันไว้เพราะว่าดินดินมันถมบัดนี้ คือเบ้ามันต่ำเนาะจะอยู่หม่องนี้มันทรุดลงไป เพราะนั้นเราสามารถเปิดเปิดรากพวกมันนี้ได้ตัวนี้มันเดินมาไกลแล้วมันโอเคแล้วมันมีรากพวกมันนี้ยังไอ้ตายก็ตาย ตายไปยังสินะ เพราะนั้นนี่เห็นว่าระดับพวกพี่มันจะสูงกว่าหลายแต่ สูงกว่าพวกนี้หลายมันก็เลยเห็น ราก
มันเลยเป็นแอ่งเนาะ
มันเป็นแอ่ง วันนี้เขาเปิดจังซี่แล้วนะมันบ่เป็นแอ่งมันบ่เป็นหยังบาดพี่ยะ เพราะมันบ่เป็นแอ่งแล้วก็จบบัดฝนตกมามันก็ไหลออกทางพี่ มันมาทางพี่มันก็ไหลออกทางพี่เพราะนั้นเขาก็เปิด เปิดซ้ำนี่ได้ พวกพี่มันก็จะบ่บ่มีปัญหามันจะคอยขึ้นมาเองของมัน อย่างน้อยๆเขาเปิดทางหนึ่งเพื่อเพื่อให้ฝนตกมามัน
บ่ บ่ให้มันขัง
แม่นบ่ให้มันขังให้มันระบายออก เขาก็ฮู้แล้วว่ามันมันอยู่ในระดับใด ตัวนี้ฮะตัวนี้มันต่ำ เปิดแล้ววิทยาลงไตโคเดอร์ไม้เดี๋ยวนี้นะ ว่าลักขนาดของรากมันจำใด เปิดโคน จบแล้ว ฝนตกลงมามันก็มาทางนี้บัดนี้เขาก็ดูแลมันก็ จะไหลเพราะนั้นแทนที่มันสิขังมันบ่มีหม่องออกแต่ว่านี่มีหม่องออกเขาก็ เปิดเปิดทางเดียวพอ ทุกต้นเขาก็เปิดจังซี่
เดี๋ยวก็โอเคแล้วครับ
อืม
โอเคแล้วครับ
เอองามเนี่ย บัดนี้ถ้าเขาจัดการเรื่องรากได้แล้ววันนี้ลง เหลือยอดเขาดูแลยอดและดูแลใบให้ดี
ได้ตัดกิ่งใช่ปะ
ก็สิคลิปออกกระตุ้นมันนั่นแหล้วนะ
เออ
เออ คลิปออกกระตุ้นเลยเออ สิ่งใดที่มันบอนั่น พอเขาตัดปุ๊บ เดี๋ยวมันจะกระตุ้นให้มันแตกเองจะค่อยแตกขึ้นมา รักษาใบไว้ซะก่อนเดี๋ยวจักหน่อยจะแต่งอีก
เนี่ยมันต้องแต่ง
ให้ให้มันปรุงอาหารเลี้ยงต้นมันซะก่อน
เนี่ยมันขึ้นมาใหม่ อืม ยากอะเปิดเปิดขึ้นกันนะ
ครับครับ
เนี่ยเปิดฟังทางนี้ก็ได้
ต้นนี้สวย
เนี่ย เสียบเลย เปิดทุกคน
ตัวนี้สุดยอดเลย
เนี่ยต้นนี้งาม
งามเนาะ
นี่แหละ นี่คือต้นต้นคุณภาพเขาเปิดบางหันมันเป็นแอ่ง เพราะว่ามันเป็นเป็นนาแล้งบ่มีปัญหาแต่ว่าถ้านาฝนมีปัญหา
น้ำมันจะขังอยู่รอโคนน่ะเนาะถ้ามันเป็นแอ่ง
แม่ เขาบ่ให้น้ำขังโคน เปิดออกมาต้องเปิดได้ยังนั้น ธรรมชาติเดี๋ยวรากมันก็ขึ้นอยู่แล้ว แต่ว่าเขาเปิดมาเพื่อเพื่อบ่ให้มัน มันขัง เขาก็เปิด ถ้ารากมันบ่ขังครับบ่เป็นหยัง
เต็มปีพอดี
เต็มปีพอดีวันแม่ แน่นอนล่ะ
แม่น
จากเอามาปลูกประมาณนี้เนาะ
สิงหาล่ะปลูกเนาะ
เออ
เอามาปลูกก็ประมาณ
เขาปลูกต้นหกสิบเซน
ครับประมาณนี้แหละ
เขาบ่ได้ปลูกต้นใหญ่ตอนนี้เมตรห้าสิบก็แสดงว่ามันใหญ่ขึ้นมาเก้าสิบเซนต่อปีก็ โอเคเด้แต่ว่ามันบ่แม่นว่าขึ้นปีละเก้าสิบเด้บาดถ้ามันใหญ่มันก็
แม่นครับ
ก้าวกระโดด งามอยู่ดอก
งาม
โครงสร้างเบิ่งแต่ต้นมันใหญ่ๆ พี่ยะเปิดเปิดออกซ้ำนี่แหละ
ครับ
เปิดจนว่ามันมีระดับออกมา พี่ลากลากมันก็ได้ พอเปิดรากแล้วมันได้เห็นว่ามันเข้ามาพยายามดันขึ้นข้างบนอยู่เนี่ย เห็นอยู่เนี่ยนี่รากมัน ฉีดฉีดไตโคเดอร์มาลงได้เหมือนแล้วเพราะว่าเขาได้ทำลายรากมันจักหน่อย ถ้ารากมันโคนมันต่ำเขาก็ต้องเปิด เปิดเนี่ยสิ ตัดออก มันดีแล้วมันเป็นให้เขาได้ได้เห็นให้ได้รักษาให้ดูดูแล นี่แหละเป็นอย่างจังว่าอย่าฝ่าปลูกหลาย ปลูกหน่อยๆจนเขาได้เรียนรู้มัน ปลูกหลายเอาว่าท่านเด้
แล้วท่าน
ที่เขาเห็นเห็น ตายไปร้อยอ่ะตายเบิดสวนก็ย้อน เขาบ่ทันได้ชำนาญ พวกล่าสีชมพูกับบ่มี
เนี่ยต้นนี้
ตัวนี้
งามงามต้นนี่
สมบูรณ์เลย
อ่าเนี่ยเพราะว่าเขาเขาแก่ได้
สมบูรณ์เลย
อันนี้มาเบื้องต้นนี่เนี่ยแตกขึ้นมาใหม่
สวย
ตัวนี้คือกัน สุดเบิดทุกต้นเนาะเดีย
เนี่ยครับ
แต่ว่าตัวนี้อยากให้เห็นเด้อครับว่าทุเรียนมันบ่ได้ตายง่ายแต่ว่าตอนที่แรกเนี่ยมันก็งามอยู่แต่ว่าเฮาบ่รู้จักว่า มันมีอหย่างจัดการมันแน่ ถึงล่าสีชมพูเนาะ ถึงเพียถึงเพียไฟถึง
ทั้งเพีย
อ่าเพียจักจั่นลง ลงกันเป็นแถบเลย จนมันอันนั้นเฮาเมื่อเฮาฮู้แล้วเฮาจัดการได้นะเห็นว่ายอดมันจะตาย เพราะนั่นน่ะบ่ต้องตกใจได้ถ้ายอดตายนะเฮาสามารถตัดตัดทิ้งได้จังซี่มันจะแตกขึ้นมาใหม่
เราเอายอดยอดใหม่ได้ไหม
เอายอดใหม่เลย อืมเอาของ
เอายอดใหม่ได้เนาะ
อืม เอาของใหม่เดี๋ยวเขาจังเลือกตัดอีกปล่อยมันขึ้นมาคักๆก่อนเขาจะเลือกดอก ว่าเขาจะใส่ยอดใด หาลางเทื่อยอดจากข้างล่างเนี่ยมันขึ้นมามันงามกว่ายอดข้างบนเขาก็เอายอดข้างล่างเลยบานเพื่อเพื่อสร้างลำต้นใหม่เห็นบ่มันแตกเป็นภูมิเต็มเลยเนี่ย
ในการนี้
ได้การเลยล่ะ
โอเคแก้ได้ละ
เออ
แก้มาถูกทางแล้ว
เนี่ยแก้มาถึงทางแล้ว เพราะนั่นน่ะจังใดมันก็เจอปัญหาเพราะนั้นเขาแก้ได้นี่คือแตกแตกยอดไม่เบิดเลยเด้ครับตะกี้เนี่ยผู้ใดก็ว่ามันสิตาย แต่พอเขาแก้ปัญหาเรื่องเรื่องราแล้วก็เรื่องเพียได้เนี่ยแม่นบ่พอยอดอ่อนมากสิเขากันเพียเลย นะฉีดกันเพียไว้เลยกับโรยที่ดูแลการดูดซึมกับเปิดเปิดน้ำ อ่าต้องเปิดทางพี่
เปิดแถวนี้นะครับเปิดแถวนี้
เปิดแถวนี้ เปิดน้ำห้องบ่ให้น้ำขังโคนมัน ห้องหูระดับ เดี๋ยวพอรากมันใหญ่มันก็ดันขึ้นมาเองดอก
ก็สิไปไกลเติบแล้วนี่ราก เพราะว่า
โอ้ตะกี้
ต้นบักใหญ่หนึ่งเนาะ
อืม
ตะกี้มันต้นใหญ่ได้สมัยตะกี้เขาบ่ทันได้เฮ็ดคลิปเนาะ เออปลูกแรกๆเลยเนี่ยแปลงแรกเลยเนี่ย
เอาพี่ยาปลูกก่อนเราเนาะ
แม่น
อืม
เขาปลูก ตะกี้เขาก็ฮู้อยู่ว่าเออมันรอดได้
เรื่องดินไม่มีปัญหาครับมีเรื่องขี่กระเดียน
เออแม่น
เออ
ขี้ไก่เดือนก็มี
ดินบ่มีปัญหา ล่าข้างล่างบ่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
มีแต่
ว่า
ล่า
มี
ข้างบน
ข้างบน
แต่รากข้างเทิง
มีแต่ล่าชั้นสูงล่าข้างล่างเนี่ยเขาจัดการได้อยู่แล้วเขาหูอยู่แล้วบ่มีล่าข้างล่างถ้ามันมีล่าข้างล่างมันตายเบิดแล้ว
แม่น
เออแต่มันมีแต่ล่าชั้นบนเขาบ่ฮู้กันว่าล่ะ
ครับ
พวกล่าสีชมพูที่มัน เอ่อคือจังล่าสนิมจังซี่มาเกาะต้นอยู่น่ะต้นแตกๆแต่ว่าตอนนี้ฮู้แล้ว เออ ก่อนสิลงเป็น สิบไร่เขาก็ต้อง ปลูก ซ้ำนี่ให้มันหูก่อน ถ้าเฮ็ดหมองนี้รอดแล้วก็แล้ว เออเนี่ย สรุปจังซี่ ถ้าน้ำบ่ขังบานฝนตกมาน้ำไหลหนีมันก็บ่ขัง รากพวกนี้มันก็จะคอยแท่งแท่งขึ้นมาหากินเอาดอก บ่มีปัญหา นะครับนี่แหละ บ่ได้ตายง่าย ทุกต้น
โอเคนะ
อืม ต้นนี้คือกัน ต้นนี้เขา